สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูต้นผักหวานป่านะครับ ที่ผมปลูกไว้ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่ฝึกปลูกนะครับ อายุ 6 ปีนะครับ อายุ 6 ปีแล้วนะครับ เป็นการปลูกแบบปล่อยให้เขาขึ้นนะครับ ตามธรรมชาติครับ โดยที่ ไม่ตัดแต่งกิ่งไม่ทำสาวนะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นเองนะครับ ตอนนี้ต้น ใหญ่มากแล้วนะครับ แล้วก็สูงด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ กับขวดน้ำดื่มนะครับ ขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตร นะครับ นี่นะครับ ผมปลูกรุ่นแรกนี้ประมาณ 20 ต้นนะครับ 20 ต้น ตอนนี้โตหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับ อายุ 6 ปี นะครับลำต้นขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้นสูงนะครับ ใหญ่นะครับเนี่ย ด้านข้างนะครับเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ต้นนี้คือไม้พี่เลี้ยงนะครับ หรือว่าต้นลำไยนะครับ ต้นลำไยเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ สังเกตว่าต้นผักหวานของผมจะมีไม้พี่เลี้ยงทุกต้นนะครับ นะครับ มีไม้พี่เลี้ยงทุกต้นเลยนะครับ อายุ 6 ปีนะครับ ไม่ต้องตัดแต่งกิ่งไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นเองครับตามธรรมชาติ นะครับ เก็บผลผลิตได้ทุกปีนะครับ เก็บผลผลิตได้ทุกปี เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ นี่นะครับ นะครับ ต้นใหญ่สูงแล้วนะครับ ประมาณ 5 เมตรนะครับ ประมาณ 5 เมตรนี่นะครับ เทียบกับขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ โอเคครับ